สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับซึ่งเป็นดวงของผู้ที่เกิดในราศีกรกฎและก็ลัคนากรกฎนะครับซึ่งเป็นดวงกว้างๆเกี่ยวกับการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์นะครับไม่ได้เป็นดวงเฉพาะเจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับที่เป็นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจ ให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานั้นก็ให้เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขกับทุกท่านชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎที่เข้ามารับชมรับฟังเท่านั้นนะครับเพราะนี้เป็นพลังดวงของท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับดวงสิบห้าวันในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามีนาคมนี้นะครับการงานธุรกิจของท่านนะครับจะส่งผลถึงการเงินผลประโยชน์ในลักษณะใดความรักความสัมพันธ์นะครับจะมีแนวทางในลักษณะใดโดยคร่าวๆกว้างๆนะครับ ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจะสื่อพลังความหมายผ่านทางไพ่ยิปซีให้พอได้รู้แนวทางในลักษณะใดบ้างนะครับก็ไพ่ใบแรกบ่งบอกถึงตัวตนของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคม นี้นะครับสองดาบนะครับ ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับทางโลกสื่อสารออนไลน์โลกโซเชียลนะครับก็จะเป็นช่วงที่มีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีนะครับที่จะกอบโกยผลประโยชน์เม็ดเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่โดยสถานการณ์ภาพรวมๆที่เกี่ยวกับทางด้านอื่นๆการดำเนินการใดๆในช่วงนี้นะครับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนั้นอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการต้องไตร่ตรองต้องมีการพิจารณาพอสมควรในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎอาจจะต้องทำความใส่ใจในรายละเอียดของการงานในธุรกิจของท่านด้วยความกระจ่างชัดในมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะใช้ในการประกอบการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆนั้นให้มีเกิดความรวดเร็วและก็ถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับให้ทันกับสถานการณ์เพราะบางอย่างนั้นการตัดสินใจที่อะไรที่เรียกว่าล่าช้าเพียงเสี้ยววินาทีก็จะส่งผล เกิด กระทบกระเทือนหรือเกิดความเสียหายในเส้นทางการงานในเรื่องของผลประโยชน์ที่จะได้รับเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงนี้อาจจะทำให้ท่านตัดสินใจอะไรยากสักนิดหนึ่งแต่ว่าไม่ทำความกระจ่างชัดในการงานธุรกิจของท่านให้แจ่มแจ้งนะครับ The Magician นะครับก็บ่งบอกนะครับสอดคล้องขึ้นมาในเรื่องของเชิงความรู้ความสามารถในการที่จะสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นไปสู่ของการที่จะดึงดูดผลประโยชน์เม็ดเงินเข้ามาได้ในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ เป็นผู้ที่ สร้างทั้งไอเดียทักษะต่างๆนะครับแล้วก็เชิงกลยุทธ์ที่ดีที่มากมายนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นบริหารจัดการในการที่จะกอบโกยเส้นทางการเงินเข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์เรียกว่าจะเรียกเงินหาเงินเข้ามาด้วยสภาพคล่องนะครับในช่วง ครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนี้แต่ต้องเปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถศักยภาพของท่านนะครับในการที่จะตัดสินใจอะไรออกมาบริหารอะไรก็ตามนะครับ ในการที่จะเจรจาในการจะสื่อสารอะไรก็ตามในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่จะทำให้ท่านกอบโกยผลประโยชน์เข้ามามากมายไม่ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำคัญอยู่แล้วหรือจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นดึงดูดเม็ดเงินด้วยความคล่องตัวเข้ามาเติมเต็มสร้างความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขก็เรียกว่าช่วง ครึ่งเดือน แรกของมีนาคมนี้นะครับท่านเป็นผู้ที่จะหาเงินได้เก่งนะครับมีโดยเฉพาะในเรื่องของวาจาเป็นทรัพย์การเจรจาการสื่อสารใดๆที่จะกวักเรียกเงินเข้ามานะครับการเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ สังคมเปิดโอกาสให้ท่านได้ได้รุกคืบหน้านะครับแม้จะสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆเริ่มต้นอะไรใหม่ก็ตามนะครับหรือมีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วมีการวางโครงการขยับขยายขยายความเติบโตไปทิศทางที่รุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะการได้พบปะกับผู้คนมากมายนะครับกับผู้ที่มีประสบการณ์ทางสังคมนะครับที่ก็มีความสำเร็จแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหลากหลายก็ทำให้ท่านเสริมสร้างในเรื่องของทักษะไอเดียเรียนรู้ประสบการณ์จากผู้ที่ก็ประสบความสำเร็จแล้วมาประยุกต์ในการที่จะขับเคลื่อนการงานธุรกิจของท่านในการที่จะตัดสินใจอะไรบริหารไปสู่เส้นทางของความเติบโตมากยิ่งขึ้นขยายอาณาเขตของความสำเร็จให้เติบโตกว่าเดิมไปถึงต่างประเทศนะครับโอกาสของการเริ่มต้นลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับในช่วงนี้อาจจะมีเข้ามาอัศวินถือเหรียญนะครับบางคนก็มีเงินเก็บออมสะสมนะครับ ที่จากผลรายได้ได้รับผลกำไรผลเงินเก็บออมที่ผ่านมานะครับก็อยากจะนำเงินส่วนนั้นเข้ามาลงทุนขยับขยายอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในกว้างขวาง ให้มีเพิ่มมากกว่าเดิมในการที่จะเก็บเกี่ยวผลดอกออกผลในการที่จะเข้ามาเติมเต็มนะครับหรือได้รับพลังสนับสนุนกับคนในครอบครัวนะครับในครัวเรือนในเรื่องเกี่ยวกับเงินทุนนะครับที่จะมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับบางทีพ่อแม่ญาติพี่น้องในเครือญาตินะครับที่จะเข้ามาเสริมในเรื่องเงินก้อนเงินทุนในการที่จะขยับขยายอะไรต่างๆให้กว้างขวางมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ แปดถ้วยนะครับไม่ว่าท่านจะมีภาวะอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้เป็นตัวเรียกว่าถ่วงในความเจริญเติบโตรุ่งเรืองหรืออะไรที่เป็นปัญหาต่างๆนะครับที่ทำให้อยู่ในวังวนของการที่จะประก้าวไปสู่ความสำเร็จนั้นยากก็ตามนะครับสถานการณ์นั้นจะรับการคลี่คลายแก้ไขและก็ก้าวไปสู่ดินแดนของความรุ่งเรืองความร่วมแรงร่วมมือร่วมใจแต่ก่อนหน้านี้นะครับของผู้ร่วมงานหรือลูกน้องบริวารไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรก็ตามนะครับก็จะเข้ามาเป็นพลังที่เสริมความแข็งแรงแข็งแกร่งให้ท่านเดินหน้าเติบโตสู่เส้นทางของความรุ่งเรือง ในทิศทางที่ดียกระดับความเติบโตเด็กถือเหรียญนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะเข้ามาเป็นปัญหาเป็นศัตรูเป็นอริ นะครับก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มนะครับให้ท่านนั้นยกระดับความเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับก็เรียกว่า ถ้ามารไม่มีบารมีก็ไม่เกิดนั่นเองนะครับก็อะไรที่เป็นอริเป็นศัตรูนั้นจะเป็นตัวกระตุ้นนะครับที่จะให้ท่านนั้น ได้ยกระดับความเติบโตความสำเร็จต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรใหม่ๆที่มีการวางแผนเตรียมการเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วไม่มีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอะไรก่อนหน้านี้นะครับท่านจะมีโอกาสในการที่จะได้รับเงินทุนมาสนับสนุนได้รับโอกาสเริ่มต้นดีๆในการที่จะเปิดสู่ความเจริญเติบโตนะครับสังคมเปิดโอกาสประตูแห่งทรัพย์สินเงินทองให้ท่านนั้นได้เติบโตต่อไปอะไรที่รอนะครับเจ็ดเหรียญที่จะรอในเรื่องของผลประโยชน์ผลสำเร็จก็จะเข้ามาเติมเต็มให้ท่านกอบโกยผลประโยชน์ในทิศทางที่ดีนะครับหรือใครที่รอในเรื่องหุ้นส่วนอย่างที่กล่าวมานะครับก็จะได้รับหุ้นส่วนเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนนะครับที่ก่อนหน้านี้อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการตัดสินใจลังเลของหุ้นส่วนก็ได้นะครับที่ยังไม่ปรีพลามในการที่จะเข้ามาร่วมหุ้นลงทุนแต่ช่วงนี้ท่านอาจจะได้รับโอกาสดีๆนะครับที่อาจจะมาจากคนนอกก็ได้จากถิ่นแดนไกลหรือไม่ก็จากคนในครัวเรือนอย่างที่กล่าวมานะครับอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือบางทีก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใน เครือญาติของฝ่ายคู่ครองก็ได้นะครับถ้าใครที่มีคู่รักคู่ครองนะครับก็เข้ามาก็เติมเต็มการได้รับการบริหารมั่นคงบางท่านก็มีโอกาสเดินทางไปลงทุนในต่างแดนต่างพื้นที่นะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับหรือ Emperor ขึ้นมาในเรือนของมรณะเกี่ยวกับถิ่นแดนไกลโพ้นหรือในเรื่องของการเดินทางนะครับที่อาจจะไปในถิ่นต่างแดน ก็ไปสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงนะครับไปในต่างประเทศที่จะนำเดินหรือบางคนมีโอกาสได้รับการพิจารณาในเรื่องของตำแหน่งที่ใหญ่ๆสำคัญสำคัญขึ้นมาในช่วงนี้นะครับได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งที่เติบโตกว่าเดิมและก็มีโอกาสไปรับตำแหน่งใหญ่ๆสำคัญสำคัญในต่างแดน ต่างจังหวัดต่างประเทศได้ด้วยเช่นกันนะครับที่จะความสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงนี้นะครับและก็หนึ่งเหรียญนะครับในเรื่องของที่เก้ากับกับสุภะในสิ่งที่เจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมที่จะมีเข้ามานั่นเองนะครับไม่ว่าท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตามในช่วงนี้ก็ตัดสินใจในเส้นทางที่ไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองนะครับโอกาสของการเริ่มต้นกับโครงการใหม่ๆใหญ่ๆสำคัญสำคัญที่มีเข้ามาที่มีผลเม็ดเงินผลประโยชน์ผลตอบแทนในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับอาจจะเป็นโครงการในต่างประเทศได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับที่คว้าโอกาสดีๆนะครับหรือในธุรกิจทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่จะท่านสร้างโอกาสใหม่ๆในการที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามามากมายนะครับกับการเติบโตอย่างต่อเนื่องที่ดีกว่าเดิมนะครับดึงดูดเงินต่างประเทศหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ก่อนหน้านี้ผลตอบรับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านนะครับก็จะมีการพุ่งตัวสู่เส้นทางที่จะกอบโกยผลประโยชน์เข้ามาด้วยเม็ดเงินด้วยผลประโยชน์ตอบแทนที่มากมายนะครับ และก็ไพ่ใต้สำรับ ไพ่ใบแรกในเรือนที่สิบเกี่ยวกับเรือนของกัมมะนะครับสิบเหรียญความสำเร็จที่ท่านจับทำอะไรในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือการต่อยอดการขยับขยายหรือที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับในการที่จะมีผลประโยชน์เข้ามาเติมเต็มอย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับทำให้ทิศทางการเงินผลประโยชน์ได้รับเข้ามากับความสำเร็จนั้นอย่างต่อเนื่องใครที่มีพลังของคู่รักนะครับก็จะเป็นพลังที่เกื้อกูลเกื้อหนุนกันในทิศทางที่ดีที่จะเสริมดวงเสริมลาภนะครับในเรื่องของลาภะนะครับที่ทำให้ท่านนั้นมีพลังในการที่จะเดือดดึงดูดโชคลาภตามความสำเร็จในเรื่องของการงาน ธุรกิจเข้ามากับการกอบโกยผลประโยชน์มากมายอย่างต่อเนื่องนะครับ ใน ไพ่ใต้สำรับอีกใบหนึ่งนะครับเก้าไม้เท้านะครับในเรื่องของความวินาศนะครับอาจจะมีอะไรเข้ามาส่งผลกระทบกระเทือนบ้างให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆนะครับที่เข้ามาทำให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎต้องรับมือนะครับแต่ท่านก็รู้เส้นทางหนีทีไล่รู้จักวิธีแก้ไขวิธีรับมือได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็ไม่หวั่นไหวในสถานการณ์ต่างๆพร้อมที่จะยืนหยัดต่อสู้กับสถานการณ์เหล่านั้นสร้างรั้วสร้างกรอบคุ้มกันนะครับรู้ว่าอะไรที่จะเกิดปัญหาก็มีการวางระบบระเบียบวางแนวแบบแผนป้องกันนะครับไม่ให้เข้ามาหรือถ้าเข้ามาแล้วนะครับก็มีการแก้ไขปัญหาได้อย่างเบ็ดเสร็จรวดเร็วนะครับเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีก็รู้จักวิธีแก้ไขรู้ตัวรู้จักวิธีรับมือนะครับด้วยความคล่องตัวแม้จะมีปัญหาเข้ามาก็ตามเป็นเพียงปัญหาเดิมๆเท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามก็ส่งผลให้การงานธุรกิจนะครับท่านมีพลังมี passion ในการที่จะขับเคลื่อนในการที่จะดูแลบริหารจัดการนะครับเรียกว่าประดุจดังแรงม้านะครับที่มีแรงกำลังมีพลังในการที่จะบริหารการงานธุรกิจให้ไปสู่ความเติบโตนะครับก็ย่อมจะได้ผลประโยชน์ผลได้รับผลตอบแทนผลกำไรเข้ามาในทิศทางที่ดี ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ทำให้ทิศทางการเงิน ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับด้วยความเป็นเดอะเมจิเชียนในเรือนของกดุมภะที่จะดึงดูดเงินทองทรัพย์สินเข้ามามากมายหาเงินเก่งเรียกทรัพย์เรียกทองกวักเรียกเงินเข้ามาเก่งในช่วงครึ่งเดือนแรกของมีนาคมนี้นะครับที่จะดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้ามาเติมเต็มนะครับเงินในต่างประเทศเงิน ในประเทศต่างประเทศก็ตามนะครับที่ดึงดูดเข้ามามากมายนะครับทำให้ยกระดับทางการเงินของท่านมีความเติบโตรุ่งเรืองยิ่งขึ้นจากโครงการใหญ่ๆสำคัญธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับที่มีผลประโยชน์ผลส่วนต่างกับการซื้อมาแล้วก็การจำหน่ายไปอาจถ่ายเทออกไปนะครับก็มีผลกำไรมากมายหรือธุรกิจทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่มีการขยับขยายเติบโตกว้างขวางในการที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามาเติมเต็มเงินตราต่างประเทศหลั่งไหลเข้ามานะครับก็ทำให้ท่านนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ในเส้นทางการเงินไกลก่อนหน้านี้ถ้าการเงินมี ชักหน้าไม่ถึงหลังบ้างอะไรก็ตามนะครับท่านก็โชว์สภาพคล่องนะครับการใช้การจ่ายอะไรก็ที่ทำให้เกิดปัญหา เสียความรู้สึกท่านก็มีการป้องกันสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันยิ่งขึ้นพิจารณาคุณค่าของเงินที่มีคุณค่ามากขึ้นการที่จะซื้อจะจ่ายอะไรก็มีการตัดสินใจ ที่พิจารณาพอสมควรนะครับก็ทำให้ท่านนั้น เซฟเงินไว้ในทิศทางที่มั่นคงนะครับก็ส่งผลให้การเงินนั้นมีความรุ่งเรืองใครที่มีคู่รักคู่ครองนะครับก็เป็นพลังเสริมดวงกันในทิศทางที่ดีที่ให้เกิดความสำเร็จในการที่จะดึงดูดการเงินตามความสำเร็จในหน้าที่การงานธุรกิจหรือในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับบางท่านก็มีโอกาสในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับด้วย หนึ่งเหรียญขึ้นมาในเรื่องของ การที่จะคว้ารางวัลงามๆและก็มีทั้งสิบ เหรียญขึ้นมาด้วยนะครับในการที่จะมีโอกาสของได้รับโชครับลาภเข้ามากับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามาเติมเต็มให้กับชาว ราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงสิบห้าวันดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่เงินหลั่งไหลเข้ามาทั้งจากความสำเร็จในเรื่องการงานธุรกิจของท่านหรือในเรื่องของการเสี่ยงดวงก็ตามนะครับที่เงินหลั่งไหลเข้ามา ยกระดับความเติบโตอะไรที่ก่อนหน้านี้มีการลงทุนลงแรงเอาไว้ในการที่จะรอคอยในการที่จะกอบโกยผลประโยชน์ก็จะเข้ามาให้ท่านได้รับผลประโยชน์กอบโกยอย่างเต็มที่อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ท่านนั้นมั่นคงทางการเงินด้วยความรุ่งเรืองนะครับ ในเรื่องรายจ่ายก็มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีที่ท่านรอบคอบระมัดระวังยิ่งขึ้นนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับความรักความสัมพันธ์นั้นคนที่โสดนะครับโดยส่วนมากก็ไพ่ใบแรกขึ้นมาสองดาบนะครับก็บ่งบอกสถานการณ์ของความลังเลกังขานะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันบางคนก็อาจจะเจอกับรักที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับที่อาจจะรักทำให้เสียความรู้สึกบ้างอะไรบ้างผิดหวังเจ็บปวดกายใจมานะครับหรือบางคนก็อาจจะเห็น ต่างโลกปัจจุบันนี้ในความรักความสัมพันธ์นะครับที่บางทีก็มีอะไรเข้ามากระทบกระทั่งกันบ้างหันหลังให้กันบ้างในความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะอยู่ในช่วงของ ไม่ได้ตัดสินใจอะไรออกมาในการที่จะสาะแสวงหาความรักนะครับก็อยู่กับการใช้เวลาบริหารการงานธุรกิจของท่านบริหารการเงินให้มีความเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีต่อไปนั่นเองนะครับ บางคนก็อยู่กับครอบครัวนะครับก็มีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับใช้ชีวิตผูกพันกับคนในครัวเรือน ญาติพี่น้องนะครับและก็รักกับตัวเองก็มีความ สุข นะครับบางคนก็ไม่ค่อยกระตือรือร้นนะครับโดยความเป็น The Emperor นะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของการที่จะเสาะแสวงหาความรักก็อยู่แบบโสดๆนิ่งๆไปเรื่อยๆก็มีความสุขมั่นคงดีนะครับก็ยังไม่มีสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์อะไรเข้ามานะครับส่วนพลังบางคนนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ครึ่งเดือนแรกนะครับท่านมีพลังของ เสน่ห์นะครับที่จะดึงดูดความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ด้วยนะครับซึ่งมีพลังแห่งความเนื้อหอมด้วยความเป็น The Magician นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นดึงดูดพลังความรักเข้ามาด้วยการสื่อสารด้วยการเจรจานะครับที่เรียกว่ามีพลังเสน่ห์ในคำพูดคำจาในการสื่อสารหรือในเรื่องของสรีระร่างกายของท่านนะครับที่มีเสน่ห์มีออร่าในการที่จะดึงดูด เพศทุกเพศนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันเพศตรงข้ามก็ตามนะครับที่บางทีได้พบสบตาแล้วก็เกิดความรู้สึกดีๆนะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มและก็สร้างโอกาสของการเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์และก็มีการดูแลให้เติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของการพัฒนาความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงและก็ใช้ชีวิตคู่กันในอนาคตเกิดขึ้นที่จะเป็นร่วมครัวเรือนกันเกิดได้ที่จะเป็นคู่รักคู่สัมพันธ์ที่มั่นคงต่อไปได้เช่นกันนะครับโอกาสของการพบกับชาวต่างชาตินะครับที่อาจจะมีเข้ามาที่พบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่อาจจะทำให้ท่านนั้นได้พบได้เจอเข้ามาสร้างความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบอยู่ก็ตามนะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ยังมีคุณค่าอย่างไรต่อกันและกันนั้นนะครับก็มีการ ดูแลนะครับด้วยความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในความรักความสัมพันธ์แม้บางคู่จะมีสภาวะอะไรเข้ามานะครับถ้าไม่มีผลกระทบกระเทือนในความรักความสัมพันธ์บ้างก็ตามหันหลังให้กันบ้างอะไรก็ตามนะครับก็เป็นเพียงปัญหาเดิมๆนะครับแล้วก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับสองดาบนะครับก็เป็นปัญหาเรื่องจิ๊บจ้อยนะครับบางทีก็เป็นเรื่อง เรียกว่าสัพพเหระนะครับเรื่องที่ไร้สาระนะครับบางทีก็ไปฟังจากชาวบ้านอะไรก็มาบ้างเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาปะติดปะต่ออะไรเข้ามาเรื่องไม่ได้เกินความเป็นจริงหรือไม่มีความกระจ่างชัดอะไรนะครับที่อาจจะนำมาคุย ในความรักความสัมพันธ์ให้เสียความรู้สึกบ้างในบางช่วงบางเวลาเท่านั้นเองนะครับแต่ไม่ได้ส่งผลกระทบในความรักความสัมพันธ์แต่อย่างใดนะครับซึ่งจะมองคุณค่าซึ่งกันและกันอย่างต่อเนื่องนะครับแม้บางคู่จะไม่มีความหวานความโรแมนติกอะไรก็ตามนะครับก็ได้รับการดูแลเป็นความรักแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มีความใส่ใจและก็เติมเต็มอะไรที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันบางสถานการณ์บางคู่นะครับอะไรที่ไม่เคยมอบให้ที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันที่มีความรู้สึกดีๆนะครับก็จะนำมาเติมเต็มในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับเพื่อยกระดับความสัมพันธ์นั้นให้มีความมั่นคงในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นแม้จะมีการงอนกันหันหลังให้กันบ้างอะไรก็ตามในบางช่วงบางเวลาก็ตามนะครับก็รู้จักใช้วาจารู้จักกายหาการสื่อสารด้วยคำพูดที่ดีๆความรู้สึกดีๆนะครับที่พบสบตากันก็คุยกัน ด้วยความรู้สึกที่แจ่มชื่นแจ่มใสเบิกบานที่จะสร้างความสัมพันธ์นั้นให้มีความมั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับก็ยกระดับความเติบโตความสัมพันธ์ที่ดีกว่าเดิมเข้ามาเติมเต็มนะครับนี่คือสถานการณ์ในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เกิดในราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนี้นะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้านะครับก็ขอให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับมีความ เจริญเติบโตรุ่งเรืองมั่นคงมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ